ไม่ติดแข็ง 41,000 แล้วติดแข็งปึ้ง 83,000 ใช้หลอดอีกทีนึง ปึ้ง เป็นเท่าไหร่ 0.6 จริงด้วย
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือ add ไลน์ Junebiko
อีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือผมจะเอาย้ายคาถากระโหลกจากบวก14เนี่ยย้ายมาเป็นคาถาลมแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นบวก10 อันนี้ก็จะเป็น 14 แทน ซึ่งผมคิดว่า skill จูบิเทลของผมมันทำอะไรได้เยอะมากกว่าพวก Gravity ในตอนนี้ทั้งเรื่องของการฟาร์ม แล้วก็เรื่องของการ PVP PVP ผมใช้คาถานี้ก็ได้คือคาถานี้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ผมว่าใช้ Quake มาผมลองรี skill ไว้เลือก skill ที่แบบจำเป็นอะใช้กับพวกการ์ด slow การ์ด stun อะไรพวกนี้ก็ได้สถานะใช่ปะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ใช้คาถากะโหลกส่วน Gravity เนี่ยใช้แค่แบบบางคอนเทนต์พวกเจอ Ghost หรือว่าพวกฟาร์มเฟย่าอะไรอย่างเงี้ยส่วน Meteor อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ผมไม่ได้ใช้บ่อยอยู่แล้วใน PVP อ่ะใช้บ่อยใน Guild X Guild League นะครับผมแต่ว่ามันก็ cooldown ทันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราวิ่งใช้วิ่งใช้เราไม่ได้แบบยืนสแปมอีกอย่างคือStorm Gust คาถาลมเนี่ยนะครับมันก็สามารถใช้ได้แล้ว cooldown มันก็ไม่ได้เยอะมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าใช้คาถากระโหลกเนี่ยมันก็ลดไป 1 วิผมก็เลยมองว่าใช้คาถาลมก็คุ้มนะใช้เอาจูบิเทลไปฟาร์มเอาไปตีคนมันแรงมากๆเลย เดี๋ยวจะลองดูด้วยนะครับเผื่อแบบว่าตี Dark Flame 2ทีตายได้ผมอัพ skill แบบนี้ตอนที่เป็น mage ผมอัพ พวก Fire Bolt กับ Cool Bolt ในอย่างละ5 Soul Strike 5 Firewall 3 Frost Diver 3 Lightning Bolt 10 Thunderstorm 3 นะครับเด้ง SP 6 แล้วตอนที่เป็น Wizard นะครับก็ยังอัพ Meteor อยู่ในส่วนของ4 skill นี้ก็ยังอัพ Meteor อยู่ Safety Wall ผมไม่ได้อัพเพราะว่าอันนี้เป็นเซตที่เอาไปฟาร์มแล้วก็เอาไป PVP แต่ว่าเซตที่เอาไป PVE ลงพวกอีเวนต์อ่ะผมจะทำอีกเซตหนึ่งแล้วก็อัพ Safety Wall ไม่อัพ Meteor หรือไม่ก็อัพ Meteor แล้วไม่อัพ Jupitel แต่ว่าผมเนี่ยจะเล่น Jupitel เป็นหลัก Lord of Mermillion ผมยังไม่ได้อัพเพราะว่ามันช้าเกินไปแล้วไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ อาจจะต้องรอเรื่อง rune ก่อนนะครับ แล้วก็Quake Mine 5เอาไปเล่นใน PVP นะครับ25 25 วิพอละ แล้วก็นาปาล์มเพื่อมาอัพ Gravity Field ใครจะไม่อัพก็ได้นะ แต่ว่าผมอัพนะครับ แล้วก็อัพ Soul Drain นะครับ เพื่อให้ SP เยอะๆจะได้ไม่เปลืองมากMagic Amp นะครับ Elemental อันนี้ไม่อัพตามนี้แค่นั้นแหละนะเรื่องของ skill ส่วน status ก็ยังเหมือนกับตอนที่ Gravity อยู่ แต่ว่าผมว่าผมอาจจะต้องรีใหม่ ต้องดูbalance หลังจากกด buff นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมตี Dark Flame อยู่ที่ 340,000ประมาณนั้นเดี๋ยวย้ายเลย ไม่รู้ว่าเปลืองเยอะไหม แต่ว่าก็ผมคิดว่าก็น่าลองเหมือนกันนะ ถ้ามันทำ2ทีตายได้ น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายก็เดี๋ยวไปเล่น ถ้ามันไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ย โยกไปเล่น Snipe Trap ได้เนาะมันเป็นสายเวทเหมือนกัน แล้วก็เอาคาถากะโหลกอะย้ายมาเป็นอันนี้อาจจะเปลืองนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ 13 ใบ โอเค ไม่เป็นไรหรอกช่างหัวมันเพื่อการทดลอง ไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนนะ บวกเพิ่มมาอีก 4 เองอะเสียอย่างเดียวคือจูบิเทลอะมันไม่มีรูเฟืองสนับสนุนเลย เสียดายมากโอเค ลองแบบไม่ buff ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะไล่ 0.6 นะครับ 0.6 ป่ะ ขอดูก่อนนะ 0.6เกือบ0เกือบ 0.6 ก็มันน่าจะตีไป 0.6 ละมันน่าจะปัดว้ายกลัวมันเบาว่ะเท่าไหร่วะตอนนี้แรงขึ้นสักนิดนึงให้กูแบบภูมิใจหน่อยเว้ยเพื่อน ให้ภูมิใจหน่อย 0.6 จริงด้วย ขึ้นไป 370,000ถือว่าน้อยว่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันก็ประมาณ 340,000 350,000 อยู่แล้ว ขึ้นมาแค่นิดเดียวเองว่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันต้องลอง test กับตอนตีคนด้วยแต่ว่าจริงๆมันน่าสนใจตั้งนานแล้วนะผมเอาไปตีคนอะไรเงี้ยแรงแบบน่าพอใจมาก <coughs> ปึ้งเป็นเท่าไหร่ เฮ้ย 840,000ขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะถ้ากินยาแล้วมี buff พ้าอีกอ่ะช็อตเดียวเกือบตายแล้วอันนี้คือลองทำใช่ลองทำดูครับโอเค ใช้หลอดอีกทีนึงปึ้ง เป็นเท่าไหร่ 850,000ขึ้นมานิดนึง ถ้ากินยาบวก 15% มันก็น่าจะได้แค่ประมาณ 900,000 ว่ะมันน่าจะยังไม่ตาย โอ้ย เฮ้ยเสียดายอ่ะ เสียดายว่ะ <coughs> แต่ปัจจุบันผมใช้ Jupitel Farm นะเธอขอลองตีใน PVP หน่อยการ์ด แล้วก็ จู ปึ้งอ๋อไม่ติดแข็ง ไม่ติดแข็ง 41,000 ไม่ติดแข็ง 41,000 แล้วติดแข็งปึ้ง 83,000ถือว่ามันเอาไปเล่นได้อะมันเอาไปเล่นตีคนได้อะแล้วก็มันบวก damage ลมใช่ป่ะเราอาจจะเล่นคู่กับ Lightning Bolt Protocol นะครับมันก็จะแบบ มันจะมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าลงมา มันก็จะจบเร็วขึ้นนะครับจบคนเร็วอยู่เนี่ยมีสายฟ้าฟ้าผ่าลงมาดอกละ 32,000อีกอย่างคือคนไม่ค่อยใส่เสื้อโดกิบิด้วยนะครับไม่ค่อยใส่เสื้อโดกิบิด้วยนะ เนี่ยครับก็3ทีในคนระดับ rank เดียวกันนะ rank เดียวกันหลอดแรงขนาดนี้ฟาร์มใต้น้ำจะดีกว่าไหมคุณเอ็มฟาร์มใต้น้ำมันไม่ต้องใช้หลอดมันก็ตายแล้วไงอันนี้ผมเพื่อเอามาตี Dark Flame <laughs> อนาคตไงคือ Dark Flame อ่ะมันเป็นตัวที่ได้เยอะสุดไงเราต้องแบบตั้งเป้าตัวที่มันคุ้มค่ามากกว่าซีโดล่าสควิดกิดอ่ะมัน3ตัวมันได้แค่ 3,000 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราแบบถ้ามัน2ทีจบอ่ะมันจะจบได้แค่ 0.8 วิก็จบมอนได้แล้ว1ทีเพราะว่าเมื่อผมใช้จูบิเทลแล้วกับกระลอกอ่ะมันจะไล่แค่ 0.8 ดอกแรกอ่ะ 0.6 ดอกต่อไปคือ 0.2 ดอกแรกคือ 0.4 เฮ้ย 0.4 ว่ะและนี่คือ 0.1 อย่างเงี้ยถ้าผมไล่แบบนี้แล้วมันตายเลยอ่ะซึ่งมันจะเร็วมากกว่าที่เราใช้ Gravity ไปตีพวกสควิดกิดหรือว่าใช้หลอดไปตีใต้น้ำมันเร็วกว่า แต่คือแม่งต้องแบบ3ทีว่ะเสียดายอ่ะอีกนิดเดียวน่าเสียดายที่มันไม่มีเฟือง แล้วก็พอบวกเยอะมันก็แบบไม่ได้ช่วยให้มันเก่งอะไรมากมายเลยตอนนี้ประเด็นน่าจะอยู่ที่การ์ดเดี๋ยวผมลง stream ก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับที่มารับชม live stream นี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน live stream หน้านะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะคะไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับทุกคน